ดูสิคะดูลงหม้อดิเก๊ะหม้อเห็นไก่ไหม นี่ค่ะ อินเดียนะคะ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวก็มีอันนี้บางผสมอีกด้วยนะคะ นี่ค่ะ จัดเต็มค่ะ วันนี้วันหยุดยายเปิ้ลสเปน Channel นะจ๊ะ ดูสิคะ จัดเต็มค่ะจัดเต็มวันนี้มีคนถือกล้องให้ เนี่ย จัดเต็มนะคะ เอาอีกค่ะเอาอีกจะได้อร่อยอร่อย ค่ะเนี่ย ดูสิคะหม้อน่ะ กี่คนน่ะมาเลยค่ะ รัดรัดขอบคุณนะคะ พี่ตุ้มดูตรงกลางหน่อย เนี่ยตรงกลางในฝั่งนี้เนี่ย นี่ตรงนี้แหละจ้ะขอบคุณค่ะ นี่แหละ กดแล้ว เนี่ยต้องจัดอย่างเงี้ยกด ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เมื่อกี้ตุ้มกดแล้วเนาะกดละ เห็นไหมคะเนี่ย ไม่ให้มันเข้มข้นเดี๋ยวกดอยู่ เนี่ยแล้วก็จะเป็นแล้วก็จะใส่พริกด้วยนะคะ เดี๋ยวมันก็เคี่ยวแล้วก็มีพริกดิบเรานี่แหละค่ะพริกเขียวๆโรยเข้าไปอีก จะได้แซ่บๆนะคะแซ่บๆแซ่บๆนี่แหละค่ะแล้วก็จะมีมันฝรั่งใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งใส่นะเก๊เดี๋ยวมันจะเละเราคนไม่ได้ จ้า จ้าคอยดูตอนกินนะคะขอบคุณค่ะ